โบก บาย โอเคทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jerin นะคะ คือตอนนี้เราเพิ่งตื่น ดูจากชุดก็รู้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จดีกว่าค่ะทุกคน โอเคทุกคนคือตอนนี้เราอยู่โรงเรียนแล้ว แต่ว่าตอนที่เราแต่งตัวเสร็จ อาบน้ำแต่งหน้าเสร็จเราไม่ได้ถ่าย ตอนนี้เรานั่งอยู่คนเดียว เรารอเพื่อนอยู่ เพื่อนยังไม่มาสักทีเหงามาก ไม่ใช่เราเพื่อนนะทุกคน ทุกคนเราจะบอกว่าวันที่เราถ่ายคือวันที่ TREASURE comeback เราแบบ
โอเคทุกคนตอนนี้คือเราเปลี่ยน location แล้วแล้วเพื่อนเราก็มาถึงแล้ว อันเชิญค่ะ ให้กูรอ 30 นาทีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คือตอนนี้เรากำลังจะซ้อมใช่ไหมซ้อมเนาะ ซ้อมสอบกันก็คือ ซ้อมสอบไอ้เหี้ยไม่รู้
ชอบชอบ
ซ้อมสอบ นั่นแหละคือมันมี สอบเก็บคะแนนที่เราสองคนไม่ได้สอบแต่มันต้องสอบ3คนซึ่งอีกคนนึงไม่มา มันติดธุระค่ะทุกคน อยาก เอ้ย ใช่ทุกคนมันติดธุระ
หนีเที่ยวก็บอก
อีเหี้ยพานว่ะ โอเคทุกคนก็ขอตัวไปซ้อมก่อนเพราะไม่อยากให้ เห็นอะไรแบบนั้นนะคะ
มัน
โอ้โหทุกคน พระเจ้าแจมินค่ะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้สอบ
หล่อมากพี่แจมินหล่อมาก ก็หล่อจังเลย
ลูกสะใภ้เราเองแหละ
ทุกคนคะแต่พูดก่อนนะพี่แจมินเป็นลูกเราก็จริงแต่เรามองเขาผัว ใครทักมา make friend เนี่ยส่วนโทกูขอแค่นั้นแหละ
เหมือน
โอ้ยทุกคนเหมือนพระเจ้าลงมาจุติโอ้ my god หล่อมาก ทุกคนน้องเต้นหล่อมาก อยู่ไหนกล้อง น้องเต้นหล่อมากค่ะ หล่อแบบนี้นะ หล่อมาก เห็นสายตาสิ้นหวังของเราไหมคะ คือเพื่อน in love แหละแต่ว่า
แต่ว่าเขาไม่เอา
เป็นได้แค่เพื่อนร่วมห้อง เดี๋ยวเราขออนุญาตไป อัดคลิปสอบก่อนนะคะไม่งั้นจะตกเอา ก็เดี๋ยวเจอกัน ตอนไหนก็สักตอนนั่นแหละค่ะบ๊ายบายทุกคนคือตอนนี้มัน 4 โมงจะ 10 นาทีแล้ว แต่ว่าจีมันไม่ลง MV ขอร้อง
ไม่มาดังอะไรตอนนี้ก่อน มันจะต้องรออีกนานไหม
ดีจัง ทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปปั่นวิวต่อ ก็คือต้องไปปั่นวิวที่บ้านแหละ เพราะว่าแบตโทรศัพท์เราหมดแล้ว ก็ใคร เผลอเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดตะไคร้ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดไปทำไมก่อน
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทักมา make friend ได้นะทุกคน
อย่าเลยค่ะ
Oh no, she likes another.